ค่ะสวัสดีค่ะนกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะนกได้มีมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้นะคะจะเป็นมีดยุคกลางนะคะ ความยาวของมีดนะคะจะอยู่ที่8นิ้ว เฉพาะใบอยู่ที่5นิ้วนะคะ นี่นะคะมีด ของช่างสอนนะคะมีดเล่มนี้ทำด้วยช่างสอนนะคะ ด้ามจะทำด้วย เขากวางนะคะฝักจะเป็นฝักไม้นะคะรัดด้วยหวายนะคะ นี่นะคะทุกท่าน อายุประมาณ90 ปีขึ้นไปนะคะ ของช่างสอนนะคะ นี่หลวงพ่อเดิมเล่มนี้ นี่นะคะ ด้ามจะเป็นด้ามเขากวางนะคะ กั่นทองเหลืองนะคะ รัดหวายนะคะ ความเก่านะคะนี่คือ จะมาแบบนี้นะคะ ความเก่าอยู่ที่เจ้าของเดิมเขา มาแบบนี้เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะคะก็เลยต้อง เอามาให้ทุกท่านได้ชมแบบเก่าๆนะคะ ค่ะนี่นะคะด้ามเขากวางนะคะ มีความแตกมีความเก่านะคะ นี่นะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะ จะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะมีดเล่มนี้ นะคะ เป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่5นิ้วนะคะทุกท่าน นะคะ จะเป็นฝีมือของช่างสอนนะคะ มีดของหลวงพ่อเดิมกั่นจะเป็นกั่นทองเหลืองนะคะ ด้ามจะทำด้วยเขากวางนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ จะเป็นลายของหน้าเกี้ยวนะคะมีดเล่มนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาที่ 094-056-7445 นะคะ ท่านใดอยากบูชาไปเป็นเจ้าของนะคะเล่มนี้ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิมนะคะ ของแท้แน่นอนนะคะทุกท่าน สวยงามนะคะ นี่นะคะ ลายหน้าเกี้ยวนะคะ ค่ะ ความคมของมีดนะคะ นี่นะคะ จะให้ดูชัดๆนะคะ กั่นจะเป็นกั่นทองเหลืองนะคะ หลวงพ่อก็ได้ลงอักขระไว้ให้ชัดเจนแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะ นี่ค่ะ ด้ามก็จะเป็นด้ามทำด้วยเขากวางนะคะ จะมีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ความเก่านะคะ ให้ทุกท่านดูชัดๆนะคะ ค่ะ ท่านใดสนใจก็กดเบอร์โทรมาสอบถามนะคะ จะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้กดกระดิ่งกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ